สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ
ผู้เอครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับคำถามยอดฮิตนะคะที่สอบถามเข้ามามากที่สุดในเพจโรงเรียนเรานะคะ วันนี้ครูเอ๋จะมาให้คำตอบคำถามแรกนะคะที่สอบถามเข้ามามากที่สุดคือ ต้องมีอายุตั้งแต่กี่ปีนะคะถึงกี่ปีจะสามารถขอรับใบอนุญาตขับรถ ทั้งจักรยานยนต์รถยนต์ได้ค่ะ
สำหรับคำถามนี้นะครับที่ ถามเข้ามานะครับอายุของผู้ที่จะมาขอรับใบอนุญาตขับรถนะครับ มีอายุกี่ปีกันบ้างนะครับต้องแบ่งเป็นประเภทนะ รถจักรยานยนต์เริ่มรถจักรยานยนต์ก่อนนะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยต้องมีอายุ15ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับส่วนรถยนต์นะครับอายุครบ18ปีบริบูรณ์นะครับ
ค่ะ จนถึงวันสมัครใช่ไหมคะที่สามารถเข้ามาขอรับได้
ใช่ ใช่ครับใช่
ค่ะ ส่วนรถการขนส่งนะคะก็จะมีบ2แล้วก็ท2
ในส่วนของโรงเรียนเรานะครับก็จะมีบ2กับท2นะครับบ2เนี่ยอายุ20ปีบริบูรณ์นะครับส่วนท2เนี่ยอายุ22ปีบริบูรณ์ครับถึงจะ
ค่ะ
เข้ามาสมัครเรียนได้ครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านแล้วทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยเราจะได้รับใบอนุญาตขับรถแบบไหนมีอายุเท่าไหร่ค่ะ
นะครับ คำถามนี้นะครับก็ต้องแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะแรกก็คือผู้ที่ ได้รับ ใบอนุญาตขับรถของจักรยานยนต์และรถยนต์เนี่ยจะมีอายุ2ปีครับ2ปีจะเป็นใบอนุญาตขับรถชนิดบุคคลชั่วคราว นะครับส่วน รถเพื่อการขนส่งเนี่ยนะครับอายุของ ใบอนุญาตก็จะมีอายุ3ปีนับตั้งแต่วันที่ออกใบอนุญาตขับรถครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าใบอนุญาตเนี่ยครบอายุแล้วคืออย่างเช่นรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็รถยนต์ครบ2ปีแล้วนะคะ
ครับ
เราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ในกรณีที่ใบอนุญาตขับรถครบ2ปีแล้วนะครับครบ2ปีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปต่ออายุนะครับต่ออายุ สำหรับใบอนุญาตขับรถ ส่วนบุคคล ชั่วคราวเป็นใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล5ปี
ค่ะ
นะครับเอกสารที่เราจะต้องนำไป ประกอบก็จะมีใบรับรองแพทย์
ค่ะ
นะครับใบอนุญาตขับขี่ตัวเดิมบัตรประชาชนนะครับอันนี้ไม่ต้องอบรมนะครับ 2ปีเป็น5ปีไม่ต้องอบรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วน ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล 5 ปีเป็น 5 ปีเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ การต่ออายุใบอนุญาตขับรถทุกประเภทนะครับ ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบด้วยนะครับ ในกรณีของรถบนะครับบ2ท2อายุ 3 ปีใช่ไหมครับ เราสามารถต่ออายุล่วงหน้าได้
ค่ะ ค่ะ
6 เดือนต้องไปขอใบตรวจประวัติจากนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองนะครับ จึงใช้เวลานานครับ
แล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือหลักสูตรของโรงเรียนนะคะ
หลักสูตรของโรงเรียน
จะต้องเข้ามาแล้วจะต้องได้เรียนอะไรบ้างนะคะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ค่าเรียนเท่าไหร่
ครับผม
นะคะ
หลักสูตรของโรงเรียนนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์กับรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ จะเป็น 15 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ 15 ชั่วโมงจะแบ่งออกเป็น
ค่ะ
ทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
ทฤษฎีนี่ 5 ชั่วโมง
ค่ะ
ส่วนปฏิบัตินะครับ เรียนขับเนี่ยนะครับ 10 ชั่วโมงด้วยกันนะครับรวมเป็น
ค่ะ
15 ชั่วโมง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายนะครับจักรยานยนต์นะครับ หลักสูตรละ 1,000 บาทส่วนรถยนต์นะครับ
ค่ะ
หลักสูตรละ 5,500 บาทครับ
ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะสนใจที่จะลงเรียนขับรถกับเรานะคะสามารถจองตารางเรียนล่วงหน้าได้ไหมคะ
ก็สามารถจองตารางเรียนล่วงหน้าได้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราได้ทำการหยุดการเรียนการสอนนะครับ เนื่องจาก เป็นการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตามนโยบายของทางจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เราสามารถจองตารางเรียนล่วงหน้าได้ เนื่องจากว่าเราจะทำการเปิดเรียนอีกครั้งในวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับ ช่องทางนะครับในการจองตารางเรียนล่วงหน้าเนี่ยทักมาทางเพจ Facebook ของโรงเรียนได้เลยนะครับ แล้วก็ Line ID mld.driver นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0864690788 ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ สมัครได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ท่านใดนะคะที่มีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามพวกเราได้ที่ทางช่องทางที่ครูเอได้แจ้งไปเมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ